อ่ะ พี่น้อง มาฮอดบ้านเสี่ยสิงห์แล้วมื้อนี้ พุ้น โอ้ย ซื้อหยังมา บ่ลุกตุกนางแต่เสี่ย โอ้ย คักคักคักแล้ววะ จะซื้อได้ไหมบ่นี่ โอ้โห ปา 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 ปาติโท ปาติโท หลายบ่ได้เสี่ยนี่
หลายหรอก 4-5 หมื่นนี่แหละ
โอ้ หมื่นยังหมื่นหน้าหมื่นหลังบ่
หมื่นหน้า
<laughs> เพื่อสิได้ก็หมื่นหน้าหมื่นหลังเด้อครับพี่น้อง บ่แม่นสิได้มาง่ายๆเด้ มันยังเหยียบปากกัดตีนถีบคือเขาว่าล่ะ <laughs> เออ โอ้ นี่แหม
ข้อยซื้อมาแล้วก็จะมาหลังข้อยเด้อ
แลกกับหนูข้อยบ่ได้บ่นี่
แลกได้อยู่
ฮะ
อยู่
อันหนูข้อยก็แพงกันเด้อนี่ พวกข้อยสิได้ข้อยก็หมื่นหน้าหมื่นหลังกันเด้อนี่
แพงบ่แพงก็เอามาคืนมาหนูนี่
เนาะ คำว่าหนูนี่สำคัญเลยเนาะ
แม่น
แสนหนึ่ง 2 แสนมันบ่ค้าง
หนู
มักหนูเนาะ
หนูผ่อง
<laughs> โอ้ย เสี่ย ไอ้เสี่ย <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังหั่น เจ้ากินน้ำหยัง น้ำเงี้ยว เคยน้ำเงี้ยวไหมเนาะ
เงี้ยว
น้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยว โอ้ บำรุงกันนะเจ้าเนาะ
บ่ค่อย บ่รู้ดอก ขนาดเนี่ยเปิดก็ยังท้องนะ
<laughs> คือมื้อนี้ อีหยังก็เป็นเงินเป็นทองไปเนาะ
แม่น
ขนาดนั้นเปิดยังเป็นเงินเป็นทอง
แม่นครับ แม่น
โอ้ย พุ้น กินน้ำเงี้ยว โอ้ย บ่าวเสี่ยสิงห์เนี่ยครับ เพิ่นว่าอันมื้อเช้านี่